สวัสดีค่ะซายเซฮายค่ะ วันนี้นะคะซายก็นี่ที่เราไปเก็บกันนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะมาทำกับข้าวกินเช้านี้กันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะซายก็ เดี๋ยวเราจะมา ทำอันนี้ก่อน ก็นี่นะคะเราก็ไปเก็บเมื่อวานเนาะ ก็มาทำกับข้าวกินตอนเช้ากัน เดี๋ยวมาดูดีกว่าวันนี้เมนูซายจะมีอะไรบ้าง นี่นะคะ ก็จะต้องทำไข่ชะอมก่อนแหละอย่างแรกเลย เดี๋ยวเอาให้ดูก่อนนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่ซายมีกะปินะคะเดี๋ยววันนี้ทำน้ำพริกกะปิให้กิน แล้วก็อันนี้ แล้วเราก็จะลวกกระเจี๊ยบด้วยนะคะ กินกับน้ำพริกกะปิค่ะ เดี๋ยวเราจะทอดปลาทูก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปทอดไข่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน อันนี้ก็ได้ปลาทูแล้วนะคะ เดี๋ยวเราใส่จะไปล้างกระทะแล้วเดี๋ยวเรามาทอดไข่ต่อค่ะ มากเลยอะ ก่อนอื่นนะคะ เรามาใส่กระเทียมกันก่อนวันนี้นะคะทรายจะใช้กระเทียมอันนี้ มันจะหอมมากค่ะทุกคน ไม่ต้องไปปอกเปลือกมันเลย นี่ แค่นี้ก็พอ เยอะไปไหมนะแสบ เดี๋ยวจะแสบเท่านี้ก็พอ แล้วเราก็วันนี้ทรายใช้พริกขี้หนูสวนค่ะ พริกขี้หนูสวนนะคะ แบบนี้ ใส่เข้าไปเลย ต่อมาก็ตำใช้พริกขี้หนูสวนมันจะหอมมากๆนะคะทุกคน แล้วก็ยิ่งใส่กระเทียมเม็ดเล็กแบบเนี้ย กระเทียมไทยนะคะ มันจะหอมแบบ หอมมากๆ เราจะใช้อันนี้เข้าไปนะคะ แล้วก็ทำให้มันบุบๆหน่อย ตำเข้าไปมันจะ กลิ่นมันจะหอมมากๆเลยตัวนี้ นี่ค่ะ อ๋อ แซ่บนัว แซ่บนัว กะปิของเรานะคะ นี่ก็มันขึ้นเพราะมันเป็นเกลือเนาะ เดี๋ยวเราใส่ เข้าไป ใส่เท่านี้ค่ะ เราก็ วันนี้นะคะ ก็นี่ค่ะที่ทรายทำไปแล้วก็มีไข่ชะอม น้ำพริกกะปินะคะ ปลาทู แกงส้มอันนี้พี่สาวทำไว้ค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ ผักสดๆเราต้มเมื่อกี้นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวทรายไปตักข้าวก่อนนะ วันนี้กับข้าวน่ากินมากเลย แต่วันนี้เรามากิน ของอันแรกก่อนเลย น่ากินมากเลยอะ ยอด โอ้ฝีมือเรานี่เลิศมากเลยเนี่ย นี่ค่ะ กินกับอันนี้
ได้แล้ว ก็ที่สอง
เลิศเลิศสุดๆเลิศมาก มาลาดลีนะคะ แกงส้มนี่เป็นสิ่งที่แบบ มาทีไรต้องได้กิน อร่อยมาก นี่ อร่อย มีปลาทูด้วยนะ
ทำไมให้คนหันหน้า หันหน้าทางเดียวกันไง ไปได้ ตัวนั่น
อันนี้นะคะ ถ้ากินกับปลาเค็มยิ่งอร่อยมาก
เป็นแบบ
วันนี้ไฟไม่ได้ทำนะ เดี๋ยวไฟ ว่าจะไปซื้อหมู มารวนปลาเค็มค่ะ อร่อย อร่อยจริงๆ
มึงไปซื้อของเหรอ
นี่
แหม
อร่อยมาก บอกว่าอันนี้ดีมากเลยอ่ะ เดี๋ยวใส่กินอันนี้ กินกับน้ำพริกนะ นี่ค่ะ อร่อย วันนี้นะคะ เดี๋ยวทรายก็ขออนุญาตกินข้าวก่อน ยังไงนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ทรายด้วยค่ะ วันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ